สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ตรงโซนผักสวนครัวนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตตรงผักสวนครัวว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตรงโซนบริเวณนี้ทั้งหมดนะคะ ก็ช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนนะคะ ก็การปลูกผัก บางตัวก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะแบบเน่าเสียไป ถ้าในช่วงที่ฝนตกหนักๆตกติดต่อกันนะคะ นี่ ก็จะมาอันแรกเลย ตัวนี้จะเป็นเก๊กฮวย ก็จะมีเก๊กฮวยเหลืองกับเก๊กฮวยขาวนะคะ ซึ่งเก๊กฮวยนี่ก็คือ รูปลักษณะใบอะไรเงี้ยก็แตกต่างกันนะ ถ้าแบบเราจะสังเกต ถ้าอันนี้จะเป็นเก๊กฮวยขาวนะคะ นี่ก็ เก๊กฮวยขาวใบเขาจะออกกลมๆหน่อย อันนี้จะเป็นเก๊กฮวยเหลืองนะคะ ใบเขาจะแบบเรียวยาวหน่อย ก็จะมี นี่นะคะ มีไม่เยอะนะคะ ขยายไว้ ก็จะมี4ล้อยางรถยนต์นะคะ ปลูกต้นไม้ได้นะคะ ถ้าใครมีอยู่ที่บ้าน อันดับต่อมาก็จะเป็นผักสลัดนะคะ นี่ ผักสลัด ก็นิดเดียวนะคะ เอาไว้รับประทาน ก็ตอนนี้บริเวณตรงนี้สายๆหน่อยเนี่ยนะคะ คือ เขาจะมีต้นไม้ปกคลุมเยอะอย่างเงี้ย สายๆหน่อยประมาณแบบ 5 โมงเที่ยงนี่ก็คือล่มแล้วนะคะ ก็อาจจะมียืดบ้างนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เก็บไว้รับประทาน อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย อันต่อมาก็จะเป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งของเรา อันนี้เป็นการปลูก ครั้งที่2นะคะ ครั้งแรกคือปลูกผักบุ้งไม่ประสบความสำเร็จเลย ใครบอกว่าผักบุ้งแบบปลูกง่าย คือครั้งแรกหนูปลูกไม่ขึ้นเลย อาจจะอยู่ที่เมล็ดด้วยนะคะ แล้วก็ เราไม่ค่อยรู้จะปลูกด้วยช่วงแรกๆ อันนี้ก็คือปลูกขึ้นแล้วก็สำเร็จแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะมีแบบ หนอน เขาเรียกว่าอะไร แมลงกินใบนะคะ ใบก็แบบพรุนหน่อยดู ใบอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่อันนี้คือเก็บไว้รับประทานเองนะคะ ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ฉีดพ่นยาอะไรนะคะ ก็จะเป็นผักบุ้ง ส่วนข้างๆนี่เพิ่งลงไปนะคะ จะเป็นคะน้า ไม่แน่ใจว่าเขาจะเกิดหรือเปล่า ก็จะเป็นคะน้านะคะ แปลงนี้ทั้งแปลง อันนี้ ก่อน อันนี้จะเป็นกะเพรา อันนี้จะเป็นกะเพราบ้านนะคะ กะเพราตัวนี้ก็คือ หนูก็ขุดจากสวนนี่แหละค่ะ เอามาลงแปลง เพราะว่าเขากระจายเต็มสวนเลย กะเพราตัวนี้จะเป็นกะเพราบ้านก็คือเขาจะหอมนะคะ เนี่ยจะหอม ก็เลยแบบว่าขุดย้ายมาลงแปลงไว้เพื่อแบบสะดวกในการเก็บประกอบอาหารนะคะ จะเป็นกะเพรา ถัดมา ตรงนี้แล้วกัน อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกวางตุ้ง ไอ้กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าน้องเขาจะรอดหรือเปล่านะคะ อันนี้เพิ่งลงแปลงไป ได้ประมาณน่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะเนี่ย อีกหน่อยก็ต้องใส่ปุ๋ยแล้ว ก็นี่ตัวนี้ไม่รู้จักชื่อนะ อันนี้คือเอาออกมาจากบ้านเป็นผักพื้นบ้านนะคะ คือ ไม่รู้จักว่าเขาชื่ออะไรนะคะ แต่ก็คือเก็บไว้รับประทาน คือจิ้มน้ำพริกอะไรเงี้ยอร่อยนะ เขาจะมีกลิ่นแบบหอมนิดนึง เนี่ย คือเหมือนแบบต้นเขาเหมือนต้นดาวกระจายอะค่ะ พอเวลาแบบดอกเขาจะมีดอกแบบเล็กๆเหมือนดาวกระจายอะไรเงี้ย พอเขาร่วงแก่ร่วงเงี้ยเขาก็จะขึ้นเต็มเลยนะ อันนี้คือเอามาจากบ้านนะคะ ก็เก็บไว้รับประทาน ส่วนอันนี้ก็คือปลูกลงกระถาง <laughs> อันนี้จะเป็นคะน้านะคะ ที่เอามา จากแปลงทางนั้น นี่จะเป็นคะน้า ซึ่งตอนนี้ก็คือ แมลง ดูต้นนี้ ดู โดนแมลงกัดนะคะ ก็คือจะเป็นคะน้า อันนี้คือใส่กระถางละแบบ1ต้นนะคะ เพราะว่าแบบต้นเขาใหญ่ จากที่เคยปลูกนะ ว่าจะเอาเป็นแบบว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นคะน้าอะไรนะคะ ก็ลองแบบทดลองปลูกในกระถางดูนะคะ ก็จะเป็นโซนนี้ ส่วนบริเวณตรงนั้นก็จะเป็นที่แบบเพาะเมื่อเช้านะคะ จะเป็นผักบุ้ง แต่ว่าแบบเมล็ดน้อย เมล็ดนิดเดียวนะคะ แต่ไม่รู้ว่า เขาจะเกิดหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้แบบ เนี่ยอยู่ติดต้นไม้แล้วก็อีกหน่อยก็ร่มนะคะ ถ้าเกิดก็น่าจะเป็นโซนแบบโดนที่โดนแดดตรงเนี้ย ก็จะไม่เยอะนะ ถัดมานี่บริเวณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ2โมงคือแดดเริ่มร้อนแล้วนะ นี่ข้างๆ ตรงนี้จะเป็นดอกอัญชัน ตัวนี้เป็นอัญชันซ้อนนะคะ ที่แบบว่า ไว้ทำขนม ปลูกไว้ทำขนม แล้วก็ ทำน้ำ ชอบกินน้ำแบบอัญชันมะนาวนะคะ ก็ทำง่ายดี แล้วก็ทำขนมได้ แล้วก็ประดับสวนได้นะ เพราะว่าดอกเขาแบบ ออกดอกเยอะ ปลูกครั้งเดียวนี้ก็คือ อยู่ได้หลายปีเลย นี่นะคะ สวย ส่วนถัดมา ตัวนี้จะเป็นกระชาย นี่นะคะ จะเป็นกระชาย กระชายนี่2แปลง กระชายตัวนี้ก็คือจะเป็นของปีที่แล้วนะคะ ซึ่งเราแม่เขาขุดไปแล้วนะ ขุดไปแล้วเราก็อาจจะเหลือแบบเง่าเขาอะค่ะ เล็กๆอะไรเงี้ย พอโดนฝนเงี้ยเขาก็จะแบบงอกขึ้นมา ใหม่ ก็จะได้2แปลงนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียว ถ้าใครเคยติดตามตอนแรกเราจะมีแค่แปลงเดียวนะคะ เนี่ยแปลงฝั่งนี้ แปลงเดียว ตอนนี้ก็คือขยายได้2แปลงแล้วนะคะ นี่ขยายด้วยการแบบขุดเหง้าเขาอะค่ะ ตอนช่วงแบบ ประมาณ มีนาเมษาค่ะ แล้วก็แม่เขาจะย้ายลงอีกแปลงหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ได้2แล้วนะคะ ก็ขยายไปเรื่อยๆ ส่วนดอกเขาก็จะแบบ มีให้เห็นอยู่นะ แต่ว่าอันนี้คือแก่แล้ว แก่แล้วนะคะ ดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าแบบอ่อนๆตุมๆนั่นนะคะ เก็บไว้รับประทาน มันก็จะมีอีก นี่นะคะ อันนี้ขยายพันธุ์ด้วยการแบบแยกต้นแล้วก็ ขยายเง่านะคะ เห็นเขาว่ามีเมล็ดอะค่ะ เนี่ย แต่หนูก็ไม่แน่ใจ ยังไม่เคยขยายแบบเมล็ดเลยนะคะ ก็จะเป็น2แปลง ถัดมานะ ถัดมาตอนนี้จะเป็นแตงกวา จำไม่ได้แล้วว่าพันธุ์อะไร เป็นพันธุ์แบบน้อยๆอะค่ะ ผลน้อยๆ ตรงนี้ก็จะปลูก2แปลงนะคะ แตงกวา เขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ตรงนี้ แบบ ตรงนี้เขาจะออกร่มๆหน่อย แดดช่วงเช้า ช่วงบ่ายอะไรเงี้ย ก็ได้แบบ ร่ม เหมือนเขาจะชอบนะ เพราะว่าแบบติดดอกเริ่มออกผลแล้วนะ ติดดอกเยอะเลย นู่น เริ่มมีผลแล้ว เนี่ยค่ะ จะเป็นแตงกวา จะเป็น2แปลงนะคะ ก็เมล็ดเขาเหลือนะคะ ว่าจะแบบขยายไปอีกโซนหนึ่งบริเวณนั้นนะคะ แต่ ยังไม่ว่างเลยช่วงนี้ เพิ่งมีโอกาสได้ถ่ายคลิปนะคะ นี่จะเป็นแตงกวา ก็ ดู เขาพันกันเนี่ย เพราะว่าด้วยความที่หนูไม่ได้ทำค้างนี่แหละ หนูเอาแบบ เนี่ย ไอ้ กิ่งไม้นะคะ อาจจะแบบเตี้ยเกินไป เขาก็เลยแบบว่าดูเขาเลื้อย ถ้าใครแบบใช้กิ่งไม้ก็อาจจะแบบ ใช้แบบสูงหน่อยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหาไม้ หรือแบบกิ่งไม้มาค้ำไว้นะคะ ให้เขาได้เจริญเติบโตได้ดี นี่นะ ดู สวยนะ เต็มเลยแมลง ดูแมลงเต็มเลย ไม่ได้พ่นยาอะไรนะคะ คือเน้นแบบ รับประทานเองที่เหลือก็แบบ ขาย แม่เขาจะขายหน้าบ้านนี้ค่ะ นี่ดู นี่อุ้ยเต็มเลยดูอันนี้ นี่นะคะ โอ้ยดูนู่น นั่นเริ่มโตแล้ว เต็มเลยนะคะ เนี่ย เริ่มติดผลเต็มเลย เนี่ยโอ้ยนั่น โอ้ยออกผลดกนะเนี่ย เดี๋ยวว่าจะพ่นปุ๋ยนะคะ ไว้เป็นพรุ่งนี้ก่อน ส่วนถัดมาข้างๆนะคะ แมงเต่าทองเต็มเลยนะคะดู <laughs> ถัดมาตรงนี้ ก็จะเป็น เรียกว่าอะไรอะขิงนะคะสองแปลงเนี่ยขิง แม่เขาปลูกตั้งแต่ ช่วงหน้าร้อนนะคะ ช่วงหน้าร้อนพอดีว่าได้มาจากพี่นะคะเขาเอามาให้ ก็เลยได้ปลูกสองแปลงนะคะ ขิง นี่นะ ก็โตแล้วนะ ก็นี่นะคะจะเป็นบริเวณผักสวนครัวในช่วงนี้นะคะ ของเรา ส่วนโซนอื่นเดี๋ยวค่อยดูวันหลังเนาะ ก็คือแบบไม่ค่อยได้ลงอะไรมากนะคะช่วงนี้ หน้าฝนด้วย แล้วก็ยุ่งกับการแบบถางหญ้าใส่ปุ๋ยพวกโซนผลไม้นะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะ